ยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งม้าดึงไม่ขาด ยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งม้าดึงไม่ขาดตัวนี้รหัสหกสิบสามเป็นงานประเทศจีนนะครับราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เป็นงานสีบลู กลางๆถึงเข้มนะฮะ สีเสมอตัวนะทุกท่านนะ รหัสหกสิบสามตรงไซส์ท่านใดนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับจะมีแอดมินคอยตอบบริการท่านตลอดเวลาทำการนะครับ ส่งของทุกวันยกยกเว้นวันหยุดราชการส่งของวันถัดไปเปิดทำการนะฮะ จะสั่งของได้นะครับตรงไซส์ท่านใดสั่งของไว้ได้นะครับวันหยุดเราก็เก็บไว้ให้นะฮะ รหัสหกสิบสามราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทไซส์วัดจริงเอวสามสิบสี่ยาวทั้งตัว สามสิบเจ็ดจุดห้า ปลายขา หกจุดห้า งานประเทศจีนนะครับ เนี่ยนะฮะป้ายประเก็นไม่ได้ระบุว่า ป้ายประเก็นไม่ระบุ ขนาดไซส์นะฮะป้ายเลดแท็บนะครับสกินรีไวนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ